สวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับครูแอมอีกเช่นเคยเนาะครูแอมก็จะพาเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์กัน เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้ครูแอมจะพาเด็กๆมาทดลองอะไรเอ่ย ใช่แล้ววันนี้ครูแอมจะมาให้เด็กๆทดลองคลื่นวิทยาศาสตร์ ที่เราไม่ต้องไปไกลถึงทะเล แต่เราก็สามารถทำได้ที่บ้านได้เลยวันนี้นะคะครูแอมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ที่เราจะทำกันวันนี้ก็มีขวดน้ำเปล่า1ขวด แล้วก็น้ำเปล่าธรรมชาตินะคะ แล้วก็สีผสมอาหารครูแอมขอให้เด็กๆเป็นสีอะไรคะ น้ำทะเลสีอะไรลูก สีฟ้าหรือก็สีน้ำเงินนะคะ และสุดท้ายเลยค่ะไม่ได้เลยคืออะไรลูก น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันว่าวิธีการทำคลื่นทะเลนั้นทำแบบไหนนะคะ อันดับแรกเลยให้เด็กๆเปิดขวดน้ำขึ้นมาค่ะ แล้วก็เทน้ำลงไปในขวดเลย ถ้าเด็กๆคนไหน เทไม่สะดวกนะคะ ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้เนาะหรือให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เราก็เทน้ำลงไป เมื่อเราเทน้ำลงไปแล้วนะคะ เด็กๆลำดับต่อไปเลยคือให้เราเอาสีผสมอาหารนะคะเด็กๆหยดลงไปในขวดน้ำนี้นะคะ อันนี้ครูแอมก็ละลายมาแล้วเนาะแล้วครูแอมก็จะเทสีผสมอาหารลงไป เป็นยังไงคะเด็กๆเป็นสีน้ำทะเลหรือยัง เป็นสีน้ำทะเลแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเลยให้เด็กๆทำไมคะใช้น้ำมันนะคะเด็กๆเทให้เต็มขวดน้ำเลย ค่อยๆเทไปนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนเทไม่สะดวกเหมือนเดิมทำไมคะลูกให้ผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ช่วยได้เนาะ เทไป เด็กๆดูลูก เด็กๆดูนะคะ เมื่อเราเทน้ำมันลงไปแล้วทำไมน้ำมันถึงไม่ปนกับน้ำที่เราใส่ไว้คะเพราะอะไรลูก เพราะน้ำมันมีมวลน้อยมากกว่าน้ำนะคะมันทำให้น้ำมันเนี่ยลอยตัวขึ้นเนาะครูแอมแล้วมันจะเป็นน้ำทะเลได้ยังไงมันจะเป็นคลื่นทะเลได้ยังไงเมื่อเราได้แบบนี้แล้ว ทำไมคะคลื่นทะเลมันต้องอย่างนี้เนาะมันต้องเป็นคลื่นนะคะให้เด็กๆแนวนอนเลยแล้วก็ทำไมลูกเขย่าไป เห็นไหมคะเด็กๆแค่นี้เราก็จะได้คลื่นทะเลแล้วโอ้ยเป็นไง เห็นไหมคะ ถ้าเราอยากได้คลื่นแรงเราก็ทำไมลูก เขย่าแรงๆแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหมคะ เราก็ได้คลื่นทะเลแล้วเราไม่ต้องไปไกลถึงทะเลแต่เราก็ได้ทำคลื่นทะเลของเราเองด้วยมือของเราเด็กๆอย่าลืมอัดวิดีโอส่งให้ครูแอมด้วยนะคะบ๊ายบาย